นี่เป็นน้ำนมเหลืองที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานในตลาดปัจจุบัน อีกทั้งยังมีข้อดีของการเป็นสินค้าสะดวกซื้อศึกษาการใช้ผงฟีนูกรีกเพิ่มองค์ประกอบของนมในผู้ป่วยเบาหวานนี่เป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะที่ดีมากในตลาดปัจจุบัน ช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและป้องกันภาวะแทรกซ้อนนี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ สำหรับใครที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานห้ามพลาดกับไลฟ์นี้นะคะ เพราะในวันนี้ฟ้าใสจะมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับทุกคน และยังไม่พอในวันนี้ฟ้าใสยังได้เรียนเชิญคุณหมอวันเพ็ญซึ่งเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยเบาหวานมากกว่า 15 ปีค่ะ จะมาให้ความรู้กับทุกคนนะคะ และในไลฟ์นี้สำหรับใครที่สั่งซื้อนมนูทรีไดเอทของเรานะคะ จาก 1 กระปุกอยู่ที่ 1,750 บาท แต่วันนี้ลดเหลือเพียง 920 บาท ซื้อ 3 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 2 จัดส่งฟรีและเก็บปลายทางทั่วประเทศค่ะ เรามาอ่านคอมเมนต์ของทุกคนดูนะคะ พ่อเพิ่งไปตรวจมา วันนี้ค่าน้ำตาลของพ่อเหลือเพียงแค่100กว่าเอง อ๋อ หนูดีใจด้วยนะคะคุณพ่อสมชาย เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปกันค่ะ เพิ่งซื้อให้คุณพ่อเมื่อวันก่อน 1 กระปุก แต่วันนี้กลับมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ น่าเสียดายจังเลยครับ อ๋อ ไม่ต้องเสียดายไปนะคะคุณพี่กรณ์ เพราะว่านมของเราเป็นนมที่ดีมีประโยชน์ ฟ้าใสเลยจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มอบให้กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะคะ